ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี นะครับ ผมการันตีเรื่องรถอยู่แล้วนะจ๊ะ ได้รถสวยๆทุกท่านแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับผมโหฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะจ๊ะ วันนี้นี่ วันนี้วิ่งสองรอบแล้ว คันแรกวิ่งไป แปดพัน โลอ่ะเป็นรถอะไรอะ Revo Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไมล์วิ่งตั้งแต่หลักพันโลขึ้นไปจนถึงหมื่นโล มีให้เลือก หลายคันหลายสีเลยนะครับผมฝากติดตามด้วยนี่เป็นอีกคันหนึ่งที่ก๊อฟกำลังขับรถกลับบ้าน รับน้องกลับบ้านเรียบร้อย ตัวนี้ไมล์วิ่งแค่ สี่พันสองร้อย กว่ากิโลนะครับผมก็ ใครที่รักก๊อฟชอบก๊อฟหารถ ใช้งานสักคันรถการันตีดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับก๊อฟได้มาเลยที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า หรือกิ้งกลางมาหาก๊อฟก็ได้นะจ๊ะ ก็ ฝากเบอร์ไปเลยดีกว่า ศูนย์แปดห้า ห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่ห้า ศูนย์แปดสาม ศูนย์เจ็ดแปดเก้า หกสี่ห้า นะครับผมเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะจ๊ะ นี่กำลังขับรถกลับบ้านอยู่นะครับกลับเต็นท์นะลำลูกกาคลองเจ็ดนะจ๊ะอ่ามาไม่ถูกกิ้งกลางมาได้อ่าโอเคนะครับผมขออนุญาตขับรถเดี๋ยวจะรีวิวให้อีกทีหนึ่งรอบรถอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวแวะเติมมันจิ๊ดหนึ่งนะโอเค นะมาเลยครับนี่ไม้นี่แท้ๆเลย สี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกำลังจะกลับบ้านนะครับ ใครสนอกสนใจ Revo Z Edition ตัวเตี้ยนะครับ เดี๋ยวก๊อฟจะถ่ายรอบนอกให้นะครับผมพอดีนี่กำลังขับรถกลับเต็นท์เลยนะครับผมนี่มุ่งหน้าเข้าสู่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ อยากได้รถสวยๆการันตีคุณภาพมาที่ก๊อฟก๊อฟจัดให้ทุกทุกท่านเลยนะครับ ได้รถดีๆแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับผมโอ้รถสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะพันโลสองพันโลสามพันโลจนถึงหมื่นโล มีให้เลือกนะครับผมมีเป็นสิบคันนะครับ ตอนนี้ก๊อฟอัดเข้ามาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวว่างๆก๊อฟจะ จัดให้สวยๆเลย เรียงเป็นตับให้พวกพี่ได้เห็นกันนะใครสนอกสนใจกิ้งกลางติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมมาเดี๋ยวค่อยไปดูรอบนอกกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแวะเติมน้ำมันเดี๋ยวถ่ายรอบนอกให้ดูอีกทีนะจ๊ะ รอเลยนะครับ นี่คันนี้ สี่พัน โลนะครับผมอ่ะพามาให้พี่ๆได้เห็นกันรถสวยๆอย่างนี้ การันตีจากก๊อฟแน่นอนดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับก๊อฟได้นะครับรถสวยจัดโอ้โหอยากให้เห็นสภาพจริงๆ สวยมากๆมีหลายคันให้เลือกนะครับรถสวยๆอย่างนี้การันตีจากก๊อฟดูภายใน นี่ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับนี่ สี่พัน โลที่ก๊อฟถ่ายไว้นี่เป็นไงฝากด้วยนะครับผมนี่รถสวยๆคุณภาพการันตีดูรถไม่เป็นก็ซื้อที่ก๊อฟได้นะครับผม มานี่แวะเติมน้ำมันก่อนกลับบ้านโอ้โหรถติดรถติดหึ่มเลยเอาฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ใครสนอกสนใจติดต่อจะสอบถามมาได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม